สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้มาเจอกับคุณครูฟางอีกแล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 23 แล้วค่ะ สัปดาห์นี้ครูฟางมีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับกลางวันและกลางคืนมาฝากเด็กๆกันค่ะ เด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะ ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลยค่ะ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆรู้กันหรือยังคะ ว่ากลางวันกับกลางคืนเนี่ยหมายถึงอะไร ถ้าเด็กๆยังไม่รู้นะคะครูฟางมีคำตอบค่ะ ช่วงเวลากลางวันนะคะ เป็นเวลาตั้งแต่ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นจากท้องฟ้าจนถึงพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ซึ่งจะมีแสงสว่างสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้นะคะ กลางวันเด็กๆก็จะมองเห็นแสงอาทิตย์ค่ะส่วนสัตว์ที่หากินในเวลากลางวันก็อย่างเช่นนก ช้าง และไก่ เป็นต้นค่ะ ส่วนเวลากลางคืนนะคะ เป็นเวลาตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกดินจนถึงเวลาที่ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นจากท้องฟ้าค่ะ ทำให้มืดนะคะ ไม่เห็นสิ่งต่างๆ เด็กๆก็จะมองเห็นดวงดาวและดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ส่วนสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนนะคะ ก็อย่างเช่นนกฮูกและค้างคาวเป็นต้นค่ะ กิจวัตรที่เด็กๆทำในเวลากลางวันก็มีหลายอย่างใช่ไหมคะ อย่างเช่น ตื่นนอนตอนเช้าลุกจากที่นอนใช่ไหมคะ ก็ต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แต่งตัวและเตรียมตัวไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ ส่วนกิจวัตรที่ทำในเวลากลางคืนนะคะ เมื่อเด็กๆกลับจากโรงเรียนก็ต้องทบทวนบทเรียนทำการบ้าน กินอาหารเย็น อาบน้ำ และเตรียมตัวเข้านอนพักผ่อนในเวลากลางคืนค่ะ ต่อไปเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้ในวันนี้นะคะ ขอเสนอคำว่า moon มีตัว M O O N อ่านว่า moon แปลว่าดวงจันทร์นั่นเองนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูฟางจะชวนเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์สนุกๆกันค่ะ คือการฉีกปะภาพดวงจันทร์ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมก็ไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีใบงานที่ครูฟางส่งไปให้นะคะ กระดาษสีเหลืองและกาวค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นให้เด็กๆนะคะ เตรียมใบงานที่ครูฟางส่งมาให้ก่อนนะคะ จากนั้นก็เตรียมกระดาษสีเหลืองค่ะ แล้วนำมาฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เตรียมไว้หลายๆชิ้นเลยค่ะ แล้วทากาวลงบนรูปดวงจันทร์นะคะ ค่อยๆทาทีละนิดค่ะ แล้วให้นำกระดาษสีเหลืองที่เราฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นำไปแปะบนรูปดวงจันทร์ค่ะ ค่อยๆแปะนะคะ ไม่ให้ออกนอกขอบของเส้นค่ะ ทำการแปะให้เต็มรูปดวงจันทร์เลยนะคะ เราก็จะได้ภาพดวงจันทร์สวยๆแบบนี้นะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ เรียนรู้กันแล้ว อย่าลืมทำกิจกรรมแล้วส่งภาพหรือคลิปมาให้คุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ